จะเชิญผีบ้านผีเรือนเข้าใต้ถุนทำไม ถ้าคุณจะเอาเข้ามา แปลว่ามันจะต้องสามารถทำให้หลังคาบ้านของคุณมีการ์ดอะไรนะครับ ออเดอร์ แปลว่าไม่ได้บอกว่า 200 ท่าน แบงค์จะโปรยเงินไม่ใช่นะครับ เรากำลังมีช่องทางเข้าหาแหล่งเงินทุน
คุณ
โดยแลกกับการที่คุณต้องมีวินัย วินัยนี้เมื่อก่อนบอกให้จดบันทึกยากจะตาย
ใช่
อาจารย์บัณฑิตก็มีแอปให้ พอมีแอปให้ทุกอย่างแบงค์เห็น เขาจะมั่นใจว่าหนี้ที่เขาปล่อยให้คุณกู้ยืม จะไม่ใช่หนี้เน่า
อืม
เพราะมันเป็นเงินประเทศเหมือนกัน
ไหม ฝึกไหม ถ้าไม่ฝึกไม่บันทึกทุกวันไปได้ไหม
กันทุกคนนะคะขอบคุณอาจารย์ดังๆ3 ครั้งด้วยค่ะ
คัดเลือกมาแล้วครับผู้ที่มีเงินสำรองระดับสูงเนี่ยนะครับมีทั้งหมด3ท่านครับทั้งหมดมีดังนี้ฮะ คุณยุพินด้วงไพลีวิสาหกิจชุมชนหมากพร้าวครับคุณพัฒธิดาฉัตรสุมงคลครับวิสาหกิจชุมชนชมรมแพทย์แผนไทยตำบลบ่อซ่วมคุณนพมาศพรหมศิลป์ครับสวนเกษตรอินทรีย์ผู้10 แสนครับเอาแล้วนะฮะจะมีแค่ท่านเดียวเท่านั้นครับความจริงมีหนึ่งเดียวและมีท่านเดียวเท่านั้นครับที่จะคว้ารางวัลนี้ครับและผู้ที่คว้ารางวัลนี้ไปครับกับรางวัลนักวางแผนสำรองดีเด่นประจำปีนี้ครับผมได้แก่ครับใครดีฮะ ใครดีครับผมใครดี ใครดี ได้แก่ คุณนพมาศพงศิลป์ครับสวนเกษตรอินทรีย์ผู้10 แสนครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับโอ้โหมาจากทางใต้เลยนะฮะ นี่เลยครับยินดีด้วยนะฮะ รับไปเลยครับสำหรับโทฟี่ครับโล่รางวัลนะฮะเป็นถ้วยรางวัล ที่มีมนต์ขลังนะฮะแล้วก็เป็นการตอกย้ำการันตีได้เลยนะครับว่าพวกคุณคือสุดยอดยะพาพัตยะสวนลิ้นจี่บรรพบุรุษคุณสวรักษ์กำธรสิริธีระนะครับข้าวสองสีมีรสขีฟู่คุณสิริกัลยาอุปนันท์นะฮะวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพแปรรูปบ้านโชคชัยคุณสิริธรดอกกระถินครับสสิริธรฟาร์มและพี่สมัยเปียวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ที่ ยั่งยืนครับเอานะครับขออนุญาตพลิกพอพลิกไปปุ๊บผมเห็นคนได้รับรางวัลเลยฮะโอ้โห ชัดเลยฮะพี่สมัยเปียครับโอ้โห วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์สร้างอาชีพที่ยั่งยืนครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชแน่นอนครับมาไม่ได้ ทำไงส่งเสียงมาอีกแล้วครับมาเลยครับ โอ้โหไม่ ธรรมดาครับเดี๋ยวไปฟังกันนะฮะ
นะครับ ขอขอบคุณ ทางผู้บริหารธุรกิจปันกันทางผู้ใหญ่ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้มาช่วยอุดหนุน มาช่วยส่งเสริม ให้กับคนรากหญ้าจริงๆครับผมบอกว่าธุรกิจวิสาหกิจชุมชนแต่ละวิสาหกิจไม่มีใครรวยสักคนนะครับจนทุกคน เที่ยววิ่งหากันแต่ละคนผมบอกเลยบางคนได้บางคนไม่ได้ แล้วเหนื่อยมากครับวิสาหกิจชุมชนเหนื่อยมากๆผมคิดว่าเมื่อไหร่จะมีผู้ใหญ่ใจดี มาช่วยตรงนี้แล้วก็มันเป็นจริงนะครับเป็นจริงธุรกิจปันกันยื่นมือมาช่วย ผมไม่ได้รู้ว่าเขา อบรมมากี่รุ่นแล้วนะครับแต่ผมได้เข้ารุ่นนี้ผมภูมิใจมาก แล้วก็อยากให้ทำ สืบต่อทุกๆรุ่น ให้ทุกคนได้ให้ทุกกลุ่มได้รู้ว่า นี่คือสวรรค์นี่คือโอกาส ครับผมขอขอบคุณ ทางผู้ใหญ่บ้านทางอาจารย์ผมลืมชื่อหมดแล้วนะครับ ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผม ทางผู้ใหญ่ทางคุณบัณฑิตครับผมครับผมคุณบัณฑิตนะครับขอบคุณมากมากครับผมคุณบัณฑิตครับ อาจารย์เบิ้ม น้องเอนนี่ น้องออมอาจารย์เบิร์ต อาจารย์วินและก็หลายๆคน และก็ในกลุ่มในหน่วยงานที่ช่วยเหลือกันนะครับช่วยเหลือกันดีมากครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากขอบคุณมากดีใจมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหจำชื่อได้ครบหมดเลยฮะ นะครับอ่ะคนที่ได้โล่ trophy โล่รางวัลวันนี้พอนับ3 2 1ขอเฮแบบ โอ้โหสุดยอดครับยิ่งใหญ่ครับขออีกทีนะ เอาแบบออกมาแบบท่าทางร่าเริงสนุกสนานกันได้เลยนะค้างไว้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนดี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 กดไลค์กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยดีนะครับภาพเคลื่อนไหวหน่อยภาพเคลื่อนไหวหน่อยโบกไม้โบกมือเล่นกล้องหน่อยดีครับดีครับดีครับ
3 คุณธีรนาถไหลทุ่ง ลำดับที่ 4 คุณนพมาศพงศิลป์ ลำดับที่ 29 คุณสมปองพิมพ์หนองต่อ ลำดับที่ 30 คุณสุเมธาทองเสริมสุข
ลำดับที่31คุณอัญชลีพรนันทธรพงศ์ครับ ลำดับที่
ลำดับที่ 79 คุณรักษาสุนินทบูรณ์ ลำ ดับที่ 80 คุณวันนีช่วยแก้ว
ลำดับที่ 81 ครับคุณวานินีศรีวิชัย ลำดับที่ 82 คุณโอนุมาแพทย์ชัยโย ลำดับที่ 84 คุณฉัตรวิดาโอทอง ลำดับที่ 85 คุณนัทกาแดง ลำดับที่ 86 คุณนิยาเจอาแว
กระดาษนะครับ ตอนแรกเราไม่คิดว่าการให้ใบประกาศนียบัตรจำเป็นแต่ผมกับอาจารย์บัณฑิตพอคุยกันแล้วพบว่า ถ้าเมื่อไหร่เรากลับมาดูใบนี้ เราจะเห็นความอดทนของเราเห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราสู้มาด้วยตัวเอง ไม่ต้องขอบคุณอาจารย์ขอบคุณตัวเองอีกครั้งด้วยเสียงปรบมือได้ไหมครับ แล้วอาจารย์อยากจะบอกว่า ถ้าอยากจะขอบคุณคนที่ให้นะครับอยากจะให้เปลี่ยนเป็นลองให้คนที่เขายังขาดโอกาส ให้ใบประกาศนียบัตรนี้นะครับช่วยส่งพลังออกไปส่งความรู้ออกไปให้คนที่เขายังไม่ได้นะครับ แล้วนั่นคือสิ่งที่อาจารย์บัณฑิตกับผมคิดว่าเราจะขอบคุณพวกคุณมากกว่านี้อีก100 เท่านะครับขอคำมั่นได้ไหมครับว่าทำได้ไหมครับ
ไปต่อไปต่อ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ดีครับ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 
โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ว่าไงว่าไงว่าไง เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับร่วมกันอวยพรกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้อวยพรกันทุกท่านเลยใครก่อนดีใครก่อนดีถ้าไม่รู้ว่าจะเป็น
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ใครดีอ่ะใครดีเหลืออาจารย์ก็โอเค
นะครับมีเศรษฐีประเทศไทยที่เราต้องพัฒนาครับขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้เราเรียนเชิญนะครับผมทุกท่านครับบริเวณเวทีวงเดือนได้เลยทุกคนครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาขยับมาใกล้ๆหน่อยเลยมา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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเฉลิมฉลองช่วงสุดท้าย เอามา เอานะเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวเราจะนับเขาดาวไปพร้อมๆกันนะ เอานะ
โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้
เตรียมตัว เตรียมตัวนะ 3 2 1ใครอยากรวยส่งเสีย
รวยขอให้รวย
ง
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ยกมือสูงสูงยกมือสูงสูง
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
ยกมือสูงสูงยกมือสูงสูง
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 